ฝ่าหลังฝนครับพี่น้อง สาวรินทร์พ้อของดี เฮ้ย
เบิ่งไข่ อันนี้สิไว้มื้อใหม่
โอ้ เอาละครับพี่น้อง พู้นน่ะ
นี่
โอ้ สม
ไปเลย
อุ้ย แดงปากนกแก้วนี่แหละเนาะ โอ้ ละโงกปากนกแก้ว ละโงกปากนกแก้วก็บ่ค่อยใหญ่ดอก ดอกสิประมาณส่ำนี้แหละครับ อุ้ย หมานนะครับพี่น้อง เป็นจุ่มเลย <laughs> แถวเลยครับ เดี๋ยวพ้อแถวแล้ว ครับ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบสไลฟ์สไตล์สุขุมสุขคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเบส สาวรินทร์
อยู่ค่ะ
แม่เพ็ง
สวัสดีจ้า
ป้าดาวครับ มื้อนี้มากันสี่คนคือเก่าครับ มื้อนี้ก็แม่สลับกับพี่ปาน <laughs> ว่างแล้วมื้อนี้
เมื่อย
ว่างมื้ออื่น อ่ะ ว่างอีกแล้ว
มื้อนี้ก็วันที่ 26 ครับ เดือนสิงหาคม 2568 ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะครับ หมายป่าแถวบ้านบ่าวเบสคือเก่าครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานจักกะตา มื้อวานก็หมานไปอยู่สองกะตาครับพี่น้อง ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปลุ้นกันเลย บ่ต้องรีรอลีลาแล้ว
เก็บเห็ดขี้เถ้า
นี่เบิ่งแม่เพ็งเก็บเห็ดขี้เถ้าครับ
ลอกแล้วเรียบร้อย
<laughs> ไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิมาจักตาครับ ไปแหกหมานครับพี่น้อง แหกหมานกับบ้านๆพี่น้อง ละโงกดง บักใหญ่เลย โอ้ มื้อนี้ก็สิเริ่มบานแล้วเนาะสาวรินทร์เนาะ เอาฝนมาเสย ฝนลงเม็ดแล้ว อีหยังพ้อดอกแรก อุ้ย เห็ดแป้ง โอ้ย เห็ดแดงแดง เห็ดแดง เห็ดแดง คุณอยู่ทางหลังเจ้าไหม
เห็ดแดงปล่อยมัน
นี่ได้เห็ดแดงอยู่นี่ก็มี <laughs> ดอกน้อยๆ อยู่นี่ อยู่ปลายนิ้ว
เห็นแล้ว
อ่ะ หลังจากพ้อดอกบานดอกหนึ่งก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง อุ้ย มื่นตะกบ โอ้ นี่ นี่ครับ เอ้ย ดอกจูม ดอกจูม แล้วก็อีกหนึ่งไข่ครับนี่ สามพนอ <laughs> ฝนก็มาวันนี้ นี่หยังนี่ มื้อนี้พายุเข้าเด้อเนาะสาวรินทร์ กรมอุตุแจ้ง เฮ้ย เพิ่งได้ถ่ายคลิปก็จะผมตกเถาะ เพิ่งแต่พ้อเห็ดนี่ไหม ไปครับพี่น้อง ลุยต่อครับ แต่คันฝนตกก็บ่แน่ได้ อาจจะได้เก็บโทรศัพท์ <laughs> อาจจะบ่ได้ถ่าย อาจจะได้หมุนเก็บเห็ดไปเลยเนาะสาวรินทร์เนาะ จ้ะ อ่ะ ก็มารอลุ้นนำกันเบิ่งกันว่าสิฝนสิตกหนักบ่หนัก เบิ่งครับ ลงเม็ดจุดจัดจุด ไป
วิธีเพิ่นมา
ลุยกันต่อครับผม
นี่เห็ดหยังก็สิได้เก็บเด้อพี่น้อง
ฝนยังบ่ตกหนักตอนนี้ ได้เห็ดใดก็เก็บไปก่อนเนาะสาวรินเนาะ โอ้ยพี่น้อง ระโงกดงอีกแล้วครับ เฮ้ย เห็น
สลดสุดใจ
เห็นแล้ว หดหู่เลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มีแต่ระโงกดงเลยอะ ตอนนี้เสียงฝนมาแฮงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ก่อนครับ เพื่อเป็นการบ่ให้อุปกรณ์ถ่ายคลิปช็อตนะครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวเบสขออนุญาตเก็บโทรศัพท์ก่อนเด้อครับ มาหนักแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังพอถ่ายได้อยู่ แต่ได้ยินเสียงมาอย่างแฮงเลยอะ ไป เดี๋ยวมารอชมกันต่อครับ ว่าสิได้ถ่ายต่อหรือว่าสิได้พอส่ำนี้ <laughs> โอ้ ลุยฝนเลยครับพี่น้อง
เหลือครึ่ง
นะ จะพยายามถ่ายให้ได้เด้อพี่น้อง ฝนตกแฮงเลยนี่ แต่ย่านพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เบิ่ง <laughs> อุ้ย เบิ่งนี่ช็อตเด็ดเห็นบ่ ไข่ห่าน <laughs> ไข่เป็ด ไข่เป็ด บ่แม่นไข่ห่านดอก อู้ เบิ่ง พี่น้อง ว้าว ระโงกดงครับพี่น้อง อุ้ย มาแล้วครับ
ดอกนี้
ไคแต่ฝนซาให้หน่อยหนึ่งอยู่เนาะ สาวรินเนาะ
จ้ะ
ก็ปอแปะปอแปะอยู่ แต่ก็ยัง นี่ ฝนยังหย่อยใส่โทรศัพท์อยู่
เสียดายบ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี่
บ่มีกล้องโกโปรคือเขาครับ บ่มีงบประมาณซื้อครับพี่น้อง <laughs> บ่มีทรัพย์ซื้อ มีไผสนับสนุนบ่าวเบสสาวรินได้ก็ส่งมาให้หน่อยเด้อ
ตัวนี้เฮ็ดเชี่ย
นายอมร มั่นเหมาะ บ้านเลขที่ 81 หมู่ 13 ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง บ้านเขื่อนแก้วเด้อ <laughs> เบอร์โทร 0616743542 ครับ
ลงมือ
ใครสิสนับสนุนกล้องโกโปรก็ส่งมาให้ได้เด้อครับ หมายเลขไปรษณีย์ 32210 นะครับ <laughs> ต้องสู้ครับ ฝนจังใดก็ต้องสู้ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับ เก็บดีๆ เก็บดี อย่าให้ถืกฝน เดี๋ยวสิบาน
ต้องบานทิ้งแน่
พอแล้วครับพี่น้อง ลุยฝนเลย ขอบอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ลุยเป็นลุย บ่เซาก็อย่าเซา แต่เฮาสิสะถ่าย <laughs> เฮาสิฝืนถ่ายครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดจั่งใด๋ พุ้นบานก็มี
บานก็เอาไป
เห็ดเชื้อบ่ได้
ดอกบ่งามก็เฮ็ด
มันเปียกฝนแล้วมันสิบ่เละบ่
โอ้
มีดงัดวะ พุ้นอีกเครื่องหนึ่งอยู่พุ้นทางล่างพุ้น ดอก มันดอกติดเบ้าอยู่
มันบ่ได้ติดหญ้า
กันฝนตกใส่ ได้เห็ดสีมัน
มันบ่ช้ำพร้อม
นี่ไปของพุ้นอีก เออ ถ่ายรูป ดอก อู้ ฉ่ำแฮงเนาะ สีดอกแหม สดใส เออ อึ๊บ พุ้นน่ะ ดอกนั้นเป็นเชื้อไปน่ะ
ดอกนี้เพิ่งงะเด้นี่
แม่นบ่
แม่น ดอกนี้เพิ่งงะ เอา
เอาไปใส่ใต้ต้นไม้เลย แล้วก็เกิดใต้ต้นไม้ งัดยากเลยบัดนี้ เห็นเป็นกอใหญ่ขึ้นมานี่ยากเลยนะ ละโงกเหลืองของแซ่บ ละโงกส้มแม่นล่ะ บ่แม่นละโงกเหลือง เรียกอีกชื่อหนึ่งก็เรียกปากนกแก้วคือกัน ในตระกูลละโงกส้มละโงกแดงนี่ อาจจะเรียกเป็นละโงกอันนี้ได้แล้วเนาะ ครับเนาะ เรียกเป็นละโงกปากนกแก้วได้คือกันเนาะ เพราะว่า
ที่ออกหลายหลายเนาะ ปีบางหันออกหลายแฮง
พุ้น เราเอื้อนอยู่พุ้น เบิ่งอุปกรณ์บังฮ่มโทรศัพท์ <laughs> เด็ดเอาเลย ดึงเก็บเลย
ดูสิ
โอ้ย เปียกฝนหมดเลยครับทีนี้ ต้องเบิ่งสังเกตหัวเหลื่อมๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ส่วนอีกดอกหนึ่ง ไปใกล้บ่ได้ ถ่ายเอาได้นี่ หน้าจอเกือบกดบ่ได้แล้ว <laughs> โอ้ย สามดอกพี่น้อง ต้องใส่ความพยายามนะครับมื้อนี้
ตัดขาทีหลังเด้อ
<laughs>
เพราะตอนนี้มันยากลำบาก
มันฝนปล่อยๆ แต่ว่าฝนมันหยดบ่หยุดจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวผมไปเบิ่งป้าดาว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว พี่น้อง โอ้
สี่ดอก
สามสี่ดอก นี่เห็นบ่ อีกดอกหนึ่ง ยืนพิงต้นไม้อยู่ มันเบิ่งยากเด้ ต้องสังเกตหัวเหลื่อมๆ อะ แล้วก็ขาขาวๆ จังสิสังเกตได้
บางอัน
มันเน่าดอก มันเน่าดอก มันบาน เลยแย่ บ่ค่อยเหนื่อยปานใด ถืกหมวกนี่ติ
เนาะ
ฝนมาแฮงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเนาะ เมื่อยแต่น้ำฝน
ตายยามใดฝนก็
พี่น้อง
ฝนตกแฮง
ฝนตกแฮงครับตอนนี้ เดี๋ยวเอาใบไม้บังกล้องก่อนเด้อนี่ ถ่ายทำลุยฝนเลยครับ แต่คันมันตกแฮงกว่านี้อาจจะถ่ายทำบ่ได้
อู้
อุ้ย ขา
ขาบ่ขึ้น
โอ้ย เจ้าน่าสิเอามีดงัดเขา <laughs> ได้ยินแต่เสียงฝนเนาะ สากเลย <laughs> ไหนล่ะ อ๋อ ครับ
สวมลงไปเลย บ่เอาสวมเส้นๆ เลย เออ
ปกป้องเห็ดแล้วตอนนี้
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
แล้วก็ถือเอา เออ คือ หาดอกนี้ครับพี่น้อง
ได้ละมีด
เอาเด็ดก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ ยังมาถาหามีด โทรศัพท์ช็อตพอดี
นี่
ไหน เอาออก นี่ โอ้ย สะออนครับ ขอดอกสุดท้ายครับพี่น้อง สิพอแล้ว เดี๋ยวไว้ถ่าเบิ่งตอนปิดคลิปทีเดียวเลยครับ โอ้ย ดอกนี้ขาใหญ่แฮง งามแฮงครับ อ๋อ บ่ไหวแล้วครับ ฝนหนักเกินครับ <coughs> โอ้ ฟ้าหลังฝนครับพี่น้อง สาวลินพ้อของดี เฮ้ย
เบิ่งไข่ อันนี้สิไว้มื้อใหม่
โอ้ เอาละครับพี่น้อง พู้นนะ ละโงกส้ม
ไปเลย
อุ้ย แดงปากนกแก้วนี่แหละเนาะ โอ้ ละโงกปากนกแก้ว ละโงกปากนกแก้วก็บ่ค่อยใหญ่ดอก ดอกสิประมาณส่ำนี้แหละครับ อุ้ย หมานนะครับพี่น้อง เป็นจุ่มเลย <laughs> เป็นแถวเลยครับ ได้พ้อแถวแล้ว โอ้ หมานแล้วครับ อะไรเริ่มเก็บมาจากนี้เลย อ้าว อุ้ย เบิ่งพี่น้อง ต่อแล้วลูก ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็หยุด <laughs> ปวดสมอง อุ้ย เหลือไว้เป็นเสื่อนี่
หายาก
แล้ว อย่าเพิ่งห่วงตัดขา เอางัดงัดงัด เดี๋ยวเขาสิว่าอีก เก็บเห็ดบ่เป็นอีกเด้ เก็บไปนำขูดขาไปนำจะถือดาได้เจ้า
โอ้อันนั้นก็มาเก็บแข่งกับข่อยมามา
นี่เดี๋ยวสาวลินถ่าแข่งเก็บเลยเลย เดี๋ยวเจ้าสิรู้สึก
รับรอง
สิทันสาวลินบ่งัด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  <laughs> บ่ต้องขูดขาเด้อแม่นบ่สาวลิน
แม่นแต่แข่งคนอื่นข่อยบ่ตัดเด้อ
<laughs> นี่ เต็มมือเนี่ยจักดอกแล้วบ่ได้นับซ้ำ อลังการ อู้ยถ่ายแล้วบ่
เอา ไม่เห็นฮอดหน้า
ถ่ายแล้วบ่นะ
ไปแล้วไทยแต่ขึ้นนั่งรถมั้งหั่น
มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง สดๆร้อนๆเบิ่งนี่ เบิ่งเดี๋ยวถอดบุญ <laughs> เดี๋ยวถอดบุญอีกลูก โอ้
อืม
โห ถอดออกเลยเนาะ เดี๋ยวปิดคลิปเป็นอันเหนียวเด้ออู้ เบิ่ง <laughs>
โอเค
เดี๋ยวจะถ่ายแค่แบบถ่ายเป็นแบบปิดคลิปแบบอันนี้เนาะแบบ ถ่ายแค่ภาพใส่ถาดให้เบิ่งกันเลยเนาะ
จ้ะ
เออเดี๋ยวใส่ถาดให้เบิ่ง
ใส่ถาดใส่ดงเนาะ
แม่นใส่กระด้งดีกว่า
เพราะว่ามันเห็ดเปียก
สิได้เห็นเออมัน ใส่ตะกร้ามันเปียกเบิดแล้วไหมเขาต้องเอาเพยออกเพราะไม่ให้มันเปียกเนาะโอเคครับไปเบิ่งตอน
จ้ะ โอเค
ปิดคลิปกันเลยครับผม
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเนาะบ่ไหว
<laughs> ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อเปียกเบิดแล้ว
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเด้อจ้า
อู้ ตกบ่ยอมหยุดเลยอ่ะตอนหลังมาเนี่ยตอนแรกว่าจะถ่ายคลิปต่อเห็นบ่คลิประงงบูสุดท้ายได้จักดอก10 12เท่าไหร่
12 13ดอกนี่แหละ
12 13ดอกเนี่ย
จ้ะโอเคอะ
ครับมาเบิ่งผลงานในมื้อนี้ครับพี่น้อง
งามแฮงเนาะ
ได้กลับมาปิดคลิปอยู่บ้านตอนนี้ฝนซาลงแล้วครับอาบน้ำแล้วพอดี ฝนก็ซา
ยังไม่ได้อาบน้ำมูเลย
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งละโงก ปากนกแก้วยัง หลังยังช้ำๆน้ำอยู่เลย
อันนี้ก็ไข่
นี่เบิ่งไข่ๆครับพี่น้อง
อันนี้บาน
นี่บาน ละโงกดงบาน นี่แล้วก็ละโงกดงหมูนี่ชุดนี้ครับพี่น้อง ที่ว่า3จุ่มแล้วเนาะ
จ้ะ
ใหญ่ๆเลยครับบู๊อลังการครับมื้อนี้
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ บ่ได้ถ่ายเนาะฝนตก
นี่ ข้าวหอมดง บางส่วนก็บ่ได้ถ่าย บางดอกก็บ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง
พอหลังมาฝนตก
เพราะว่า แม่น ถ่ายได้เป็นบางช่วง บ่แม่นบ่ได้ถ่ายดอกก็มีได้ถ่ายเป็นบางช่วงเนาะ
จ้ะ
ลางเทื่อก็ได้ถ่ายลุยฝน ก็มีเห็นดอกงามๆอดใจบ่ไหวก็ได้ถ่ายลุยฝน
เอาใบไม้กางห่ม <laughs> โอ้ย
<laughs> อ่ะโอเคครับผมสรุปว่าหมานี่ครับมื้อนี้
ทรหดแห้ง
นี่ใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ ในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ แล้วก็ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ FC ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้วบ่าวเบสขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย งามงามงามเลย นี่แฮมเบอร์เกอร์เขาก็บ่ได้ทายได้นี่เนาะ